สสจ.กาญจนบุรีจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานการบำบัดรักษาโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและภาคีเครือข่าย วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ห้องประชุมอาคารหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดพิธีการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานการบำบัดรักษาโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน CBTx ในหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและภาคีเครือข่าย โดยมีนายนิสิตจงศุภวิสารกิจ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานการประชุมพร้อมด้วย พันตำรวจโทวงศ์วริศครูทอง รองผู้กำกับการ สืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนายสุรสิทธิ์จันอุทา นายอำเภอบ่อพลอย ผู้แทนส่วนราชการจากสถานีตำรวจภูธร ยี่สิบเอ็ด สถานี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าร่วมประชุม ในการประชุมมีการบรรยายเรื่องการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ประสบการณ์และการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน การสนับสนุนงบประมาณ การดำเนินงานด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน จากนั้นแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติเรื่องการจัดทำแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในระดับอำเภอ เพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นไปอย่างครบวงจร ส่วนด้านสาธารณสุขนั้นผู้ติดยาเสพติดถือว่าเป็นผู้ป่วย เป็นผู้ที่หลงผิด ควรได้รับโอกาสในการกลับตัวเป็นคนดี ต้องนำมาเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาแทนการนำไปดำเนินคดี โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ที สัจวงศ์รัตน์ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเขาชะโอย อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี นางอติภาใจตรง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านสามยอด ร้อยตำรวจโท สมชัย แก้วสิมมา สถานีตำรวจภูธรเลาขวัญ นางสาวกนกพิษ สังขเฉลา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลสังขละบุรี เป็นวิทยากรบรรยายการประชุมในครั้งนี้